เราก็เห็นทุกอย่างในศาสนาพุทธเข้าวัดบ่อยมากทำบุญบ่อยมากแต่เราก็ไปเพราะพ่อแม่พาเราไปถูกปะมันเกิดคำถามมาตั้งนานแล้วแหละว่าไอ้ที่ทำอยู่มันทำไปเพื่ออะไร มันก็รู้แหละว่าทำไปเพื่อได้บุญเราได้บุญไปเพื่ออะไรแล้วบุญมันได้จริงๆหรอกราบไหว้ทุกอย่างก็ยอมรับไปหมดเคยทำมาหมดแล้วไม่ว่าจะรูปแบบไหนสายมูสายอะไรเขาว่าดีก็ทำมาหมดแล้วก็ตามๆกันมาที่ผ่านมาการทำบุญทุกอย่างเราทำเพื่ออะไรก็ไม่พ้นเรื่องแบบมีเงินถูกปะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีเงินที่มากขึ้นการงานการเงินดีขึ้นทุกคนก็จะมาพึ่งตรงจุดนี้แต่พอถึงจุดหนึ่งที่ตัวเรา ก็ก็พอจะมีละมันเลยย้อนกลับมาคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มัน มันทำไปเพื่ออะไรกันแน่เราก็เริ่มสังเกตสิ่งที่เราย้อนกลับมาคิดดูทำไมศาสนาพุทธถึงเริ่มมีแต่แบบคนมีอายุเข้ามามีแต่คนมีความทุกข์เข้ามาทำไมเขาถึงหันเข้ามาที่ศาสนามันเริ่มตั้งคำถามย้อนกลับ เราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วศาสนามันเป็นศาสนาที่แบบมันต้องมีเนื้อแท้มีแก่นอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นเว้ยเราก็เลยแบบเริ่มเข้ามาศึกษาน่าจะสองปีที่แล้วที่เรา เราเปิดฟังธรรมของพระพุทธเจ้าฟังระหว่างทำงาน เปิดพุทธโอวาทฟังเปิดพระไตรปิฎกฟังแล้วมันเข้าใจมากขึ้นว่าเออจริงๆศาสนาพุทธแม่งโหแบบเฉียบ มันมันมันเจ๋งมากพระสูตรแรกที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเจ๋งว่ะแต่ทำไมเราไม่เคยได้ยินแบบนี้พระสูตรแรกที่ที่เราได้ยินก็เป็นกาลามาสูตรสิบทำไมพระพุทธเจ้า ถึงเผยแพร่ศาสนาโดยไม่เคลมอะไรเลยแล้วก็มีกาลามาสูตรสิบเป็นตัวบอกเองว่าคุณไม่ต้องมาเชื่อเราที่เราบอกหรอกคุณก็ดูกาลามาสูตรสิบเอาละกันจนวันหนึ่งต้นปีนี้ที่ตัวเราตั้งเจตนาแรงกล้ามากปีนี้เราแบบตั้งเจตนาว่าขอเติบโตเชิงสปิริชวลมากขึ้น
คืออะไร spiritual
คือจิตวิญญาณ ถ้าเกิดมองตรงๆศาสนาก็เป็นจิตวิญญาณเหมือนกันซึ่งเราไม่เจาะจงว่าจะเป็นเรื่องจะมาจากไหนก็แล้วแต่เพราะก่อนหน้านี้รู้ไหมว่าเราไปศาสตร์สายหิน หินที่แบบเป็นมีพลังอะไรพวกนี้เราไปเรียนหมดเลย
มันไม่ได้ใส่มาแล้วเหรอเนี่ย
มี ไม่ใส่แล้วปลดแล้วแล้วมีศาสตร์แบบจักระไปนั่งดูจักระตัวเองแล้วแบบไปเชื่อมต่อกับแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนั่นนี่มีแบบเป็นลายบทเลยนะว่าเออต้องใช้บทไหนต่อเชื่อมโยงกับสิ่งอะไรคือไปหมดแล้วสุดท้ายมันก็เลยรู้สึกว่ามัน แก่นสารอยู่ตรงไหนวะมันเหมือนมันไม่มีแก่นจริงๆอ่ะพอมารู้ว่าพระธรรมเป็นยังไงคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นยังไงก็เลย เชื่อว่าศาสนาพุทธยังมีอะไรที่ที่คิดว่ามันถูกอยู่แม้ว่าภาพลักษณ์มันจะไม่ใช่เลยก็ตามภาพลักษณ์ของศาสนาเรามันจะแบบพิธีกงพิธีกรรมเยอะไปหมดแต่ส่วนตัวไม่เชื่อเพราะยังเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ว่าเฮ้ย มันยังเจ๋งอยู่นะ จนวันหนึ่ง น้องในทีมงานเนี่ยแหละเหมือนอันน่าจะเปิดคลิปอะไรหรือว่าบอกน้ำเนี่ยแหละบอกคลิปว่าเฮ้ยมีครูเงาะพูดอะไรเงี้ยแล้วน้ำก็เปิดคลิป
วันนี้
เออวันนี้เออ เออแล้ววันนี้ก็เปิดแล้วเธอก็เปิดมาเงี้ยคือด้วยส่วนตัวที่แบบฟังมาตลอดแล้วก็ศรัทธามาโดยตลอดแล้วก็เอ๊ะ น้องน้องในทีมงานเราวันนี้เปิดฟังเอ๊ะ แล้วครูเงาะพูดถึงใครนะอ๋อพระอาจารย์ต้น พอได้ยินชื่อพระอาจารย์ต้นปุ๊บผมดิ่งไปเลย ไป search หาหมดเลยแล้วก็ไปแอบนั่งฟังหมดละจนรู้สึกว่าเอ้ยยังมีพระภิกษุสงฆ์ที่ ยังเทศในสิ่งที่ผมเคยฟังในคลิปของแบบพระพุทธเจ้ามาทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลย ตกใจมากตกใจแบบเฮ้ยยังมีอยู่เราก็เลยแบบนั่งไล่ฟังหมดเลยนะแล้วก็จนช่วงเมษาเนี่ยก็เธอก็พาเขาไป ไปเจอพระอาจารย์ต้นไปนั่งคุยไปนั่งสนทนากัน หลายๆคนจะเข้าใจว่าการปฏิบัติในศาสนาพุทธมันคือการแบบมีรูปพิธีการแบบไปเซ็ตตัวใส่ห่มขาวไปนั่งสมาธิแต่การปฏิบัติที่เราไปเจอกับพระอาจารย์ต้นคือนั่งกันอย่างเงี้ยแล้วคุยกันแบบ สนทนากันแบบเอาให้เข้าใจว่าที่ผ่านมามันคืออะไรสัมมาทิฏฐิของเราควรจะเห็นให้ถูกต้องเห็นอย่างไรแล้วมันเป็นการคุยที่แบบเคยได้ยินแบบปัญญามันแทงตลอดว่าทุกคน คือ ถ้าเกิดคุณไม่เข้ามารู้สึกเองอ่ะคุณจะไม่สามารถพูดคำนี้ได้เลยเว้ยผมเป็นคนหนึ่งที่ศึกษามีความรู้ทางโลกอะเยอะแบบวิชาหาเงินอันเนี้ยผมก็ว่าผมก็พอจะพอมีอ่ะแต่ไม่กล้าพูดว่าเป็นปัญญาเลยเว้ย ไอ้วิชาทางโลกทุกอย่างไม่กล้าพูดว่าเป็นปัญญาเลยแต่พอมาเจอวิชาพวกเนี้ย ไอ้วิชาทางธรรมพวกเนี้ยแล้วเราแตกฉานแล้วเราเข้าใจทุกอย่างว่าแบบวิธีทั้งหมดไม่ใช่ศาสนาพุทธนู่นนั่นนี่ด้วยเหตุอันใดนู่นนั่นนี่แล้วเหมือนกับว่าไอ้ความขุ่นมัวที่เราคลางแคลงอยู่ในใจมันแบบ หายไปหมดเลยตรงเนี้ยคือปัญญาที่มันแทงเข้าไปตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่า เนี่ยแหละคือ พระอาจารย์ที่เราเลื่อมใสมากพระอาจารย์ต้นคือ เลื่อมใสสุดๆไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวพูดแล้วร้องไห้ <laughs> เออก็เลยแบบเป็นที่มาที่เราได้ศึกษาจากท่านมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีนี้แหละแล้วก็หนักๆก็คือหลังเมษาเป็นต้นมาจนได้นำหลักคำสอนที่พระอาจารย์สอนตามหลักพระพุทธเจ้าเป๊ะๆเนี่ยมาปฏิบัติกับตัวเอง จนมันเห็นผล ซึ่งเห็นผลอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่มันเป็นเห็นผลที่ตัวเราจะรู้เองว่า อารมณ์อะไรบางอย่างเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับปัจเจกเราอ่ะมันไม่ได้แก้ง่ายๆแต่มันคลายแล้วมันแก้ได้ด้วยสิ่งที่เราปฏิบัติมาพอเราเห็นผลปุ๊บโอเค เราก็เลยอยากจะให้คนที่แบบเป็นเหมือนเราแต่ก่อนแล้วกันก็คือหลงผิดมาแต่ก่อนผมว่าก็ก็มันก็ไม่แปลกมันก็เป็นปกติ เออหลงผิดแบบที่เล่ามามันก็เอออยากจะให้เขาได้เห็นว่าของจริงเป็นยังไงแล้ว เนื้อแท้จริงๆเป็นยังไงแล้วสิ่งที่เราจะได้รับจากไอ้สิ่งเนี้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรมันยิ่งใหญ่มากก็เลยเป็นที่มาที่ไปเลยเป็นกำลังของศาสนาก็บอกพระอาจารย์ต้นเลยว่าผมจะช่วยพระอาจารย์ครับตั้งแต่แบบศรัทธาพระอาจารย์มาก็จะขอเป็นกำลังเล็ก
อยากไปติดตามธรรมะแบบสไตล์ logic ก็ไปติดตามช่องพี่อย่างได้นะคะ อันนี้จะเป็นธรรมะสไตล์สไตล์อะไรดีวะ
ๆ
<laughs> สไตล์อารมณ์ แต่ถ้าพี่อย่างก็จะสไตล์แบบว่า logic สไตล์เหตุและผลสไตล์แบบว่า มีความแบบเชิงวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยก็ไปติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย